สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธค่ะ สวัสดีวันพุธเนาะวันพุธใช่ไหมคะ วันพุธที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ค่ะ วันนี้มีใครรอครูหนิงไหมคะ โอ้โห เวลานะคะ ดีงามนะ สวยงามมากเลยนะคะ แปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะคะ ใกล้จะ เก้าโมงแล้วนะคะ พี่ๆน้องๆคงอยู่ที่ทำงาน ทำงาน ทำกิจวัตรประจำวันของตัวเองอยู่ใช่ไหมคะ กินข้าวกินปลาเรียบร้อยแล้วแน่นอนเลยนะคะ อาหารเช้าจำเป็นต่อนะคะ ร่างกายนะคะ ไม่อยากกินก็ต้องกินนะคะ เราต้องมีวินัยในการรักตัวเองนะคะ เริ่มต้นจากการนะคะ กินอาหารดื่มน้ำเยอะๆ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็เติมเต็มกิจกรรมความสุข เติมเต็มกิจกรรมใหม่ๆให้กับตัวเองทุกวันนะคะ เรามีความสุขทุกวัน พลังแห่งความสุข พลังแห่งกำลังใจนะคะ จะหล่อเลี้ยงชีวิตของเราให้มันดีขึ้นนะคะ ให้ทุกอย่างผ่านสบาย ให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้ได้ทำในสิ่งที่เราต้องการอยากให้เกิดขึ้นนะคะ วันนี้คิดพูดทำให้พลังงานกับสิ่งที่เราต้องการ ทุกอย่างผ่านสบาย ทุกอย่างดีขึ้น เรามีความสุข เราโชคดีนะคะ วันนี้โชคดีนะคะ ที่เราตื่นมาเนี่ย มีลมหายใจได้อยู่ต่อได้ไปต่อนะคะ ใช้ความโชคดีนี้ต่อยอดพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็แบ่งปันให้ผู้อื่นนะคะ เป็นชีวิตที่มีคุณค่านะคะ ที่เราได้เกิดมานะคะ สร้างคุณค่าสร้างประโยชน์ทำชีวิตของเราให้มันดีขึ้นนะคะ ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ จะดีมากเท่าไหร่นะคะ มันก็ยังดีกว่าเมื่อวานเนาะ ทำให้ดีขึ้นนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้น มีความสุขมากขึ้นนะคะ ค่อยๆทำ ค่อยๆสะสม ค่อยๆเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองนะคะ ถ้าเรานะคะไม่เปลี่ยนแปลงไม่พัฒนาตัวเองนะคะ เราก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ วันนี้เราต้องกล้าเปลี่ยนแปลงนะคะ กล้าทำอะไรที่ไม่เคยทำ กล้าคิดบวก กล้าคิดดี กล้าคิดในสิ่งที่เราต้องการนะคะ เป็นกำลังใจให้ตัวเองนะคะ เราจะได้นะเป็นกำลังใจให้ผู้อื่นได้นะคะ ขอบคุณการแชร์ ขอบคุณการแบ่งปันนะคะ วันนี้ครูหนิงก็มาช้า มีใครรอครูหนิงอยู่บ้างไหมคะ ขอให้โชคดี ขอให้เงินเข้านะคะ ใครแชร์ออกไปก็ขอให้โชคดี ขอให้เงินเข้า ขอให้ทุกอย่างผ่านสบายนะคะ สำเร็จราบรื่นนะคะ ปลอดภัย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ วันนี้ครูหนิงก็นะคะจะใช้เวลาอย่างกระชับให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าครูหนิงมีภารกิจนะคะ ที่จะไปทำต่อจากนี้ไปนะคะ อีกหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ ก็พยายามจัดสรรเวลาให้มีนะคะ ประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ที่ครูหนิงมาสาย ครูหนิงไปนะคะ วอร์มร่างกายอยู่นะคะ ไปวอร์มร่างกาย ไปฟิตร่างกายอยู่นั่นเองนะคะ ก็นะคะ มันมีอุปสรรค มันมีมานะคะ มาคอยนะคะ ที่จะขัดขวางเราใช่ไหมคะ เรานะคะ ตั้งใจที่จะทำสิ่งที่ดีจริงๆ แบ่งปันสิ่งที่ดีจริงๆ เราต้องเอาชนะให้ได้นะคะ เช้านี้ครูหนิงก็ออกกำลังกายนะคะ เรียกว่าเพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกาย เพิ่มความแข็งแรงให้กับจิตใจด้วยการทำสมาธินะคะ เราต้องทำทุกวันนะคะ บางคนบอกว่าเฮ้ยนะคะ ทุกข์ขนาดนั้นเลยเหรอนะคะ คือไม่จำเป็นที่ต้องมีความทุกข์ไหมที่ปฏิบัติธรรมนะคะสวดมนต์ทำสมาธิทุกวันนะคะคือมันเป็นสิ่งที่ดีนะเป็นการเพิ่มนะคะบุญบารมีให้มันเกิดขึ้นกับตัวเราเนาะเป็นการเพิ่มวิตามินให้กับนะคะจิตใจของเราเป็นการที่เราได้ชาร์จแบตนะคะเพิ่มนะพลังให้กับชีวิตของเรานั่นเองนะคะอันนี้สำคัญนะคะก็ฝากไว้ด้วยเนาะนะคะใครไม่รู้วิธีการแนวทางปฏิบัติครูหนิงแนะนำฟังเทศหลวงพ่อประโมทประโมทโชนะคะเอาแนวทางปฏิบัติมาปรับใช้นะคะชีวิตเราจะได้มีสิริมงคลนะคะได้ทำในสิ่งที่ดีปฏิบัติบูชาสิ่งที่สูงที่สุดนะคะของชีวิตของเราคือครูบาอาจารย์นะคะ ของเรานั่นเองนะคะค่อยๆทำนะคะ คือที่คุณที่ทำไมต้องพูดทุกวันเนาะพูดแต่เรื่องความสุขพูดแต่เรื่องความโชคดีพูดแต่เรื่องนะคะการปฏิบัติธรรมนะคะทำไมต้องพูดทุกวันนะคะเพราะว่าเราต้องใช้นะคะความสำคัญเราเราต้องใช้ประโยชน์นะคะจากสิ่งสิ่งนี้เราต้องการที่จะได้รับสิ่งที่ดีเราก็ต้องสร้างเราก็ต้องทำใช่ไหมคะแล้วก็คุณหนิงก็คือที่ผ่านวิกฤตเรื่องร้ายๆนะคะมานะคะที่แบบโหเรื่องพีคๆคุณอาจจะรู้แบบคุณอาจจะรู้แล้วแบบเออนะคะผ่านมาได้ไงนะคะเพราะว่านี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่เราสะสมมาแล้วก็มันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญของเรามันไม่ใช่แค่เรื่องภพนี้นะคะชาติที่แล้วก็คงเคยได้ทำมานะเป็นภารกิจนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่มันติดตัวเรามาชาตินี้เราก็เลยได้ทำอีกนะคะคือรู้ตัวนะคะทำเร็วมันก็เป็นสิ่งที่ดีต่อตัวเรานะคะเป็นความดีเป็นบุญเป็นเกราะคุ้มครองตัวเราให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีชีวิตที่ดีขึ้นมีชีวิตที่มีความสุขนะคะเจอทางตันก็ไม่อยู่นานนะคะเจออ่าอะไรร้ายๆนะคะก็จะปลอดภัยเจอเรื่องราวร้ายๆนะคะก็จะผ่านได้เร็วขึ้นผ่านสบายมากขึ้นนะคะครูหนิงเป็นกำลังใจให้นะคะทุกๆท่านที่เจอความทุกข์เจอด่านเคราะห์เจอเรื่องอะไรที่มันก็ทุกข์อะเนาะนะคะทุกๆคนนะคะมีความทุกข์ประจำตัวประจำกายนะคะแต่ว่าเราต้องอยู่ให้ได้นะคะเราต้องเติมกำลังใจเราต้องเติมความสุขนะคะเราต้องเติมพลังให้กับตัวเองทุกวันนะคะมันเป็นแค่บททดสอบนะคะเป็นแค่นะคะอุปสรรคนะคะเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็ไปบททดสอบจากนะคะเบื้องบนนะคะบททดสอบนะคะจากอ่าเขาเรียกว่าเป็นผลนะคะของกรรมของเราเนาะนะคะเราอยากมีกรรมใหม่ที่ดีเราก็ต้องสร้างใหม่ในชาตินี้ตั้งแต่วันนี้วันนี้วันดีนะคะวันโชคดีวันที่มีความสุขนะคะวันที่ทุกอย่างผ่านสบายนะคะเราต้องบอกตัวเองแบบนี้เนาะนะคะวันนี้ครูหนิงขอบคุณการแชร์ขอบคุณทุกการแบ่งปันนะคะขออนุญาตแชร์ก่อนแชร์หรือยังเนาะนะคะเดี๋ยวครูหนิงขอวันนี้ไม่ได้อยู่กันนานนะคะครูหนิงมีภารกิจนะคะเร่งด่วนนะคะแล้วก็ต้องไปทำนะคะวันนี้ก็มีทำเค้กสี่ปอนด์ <laughs> นะคะวันนี้ทำเค้กสี่ปอนด์นะคะ <coughs> ก็เราทำในสิ่งที่เรารักเนาะเรา เราทำในสิ่งที่เรามีความสุขแล้วก็ให้พลังงานนะคะให้ความสนใจแล้วก็ให้การฝึกฝนนะคะ เราถึงจะเขาเรียกว่า ประสบความสำเร็จในเรื่องเรื่องนั้นครูหนิงยังไม่ได้แชร์นะคะขอแชร์แป๊บหนึ่งวันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะอยู่จังหวัดไหนนะกินข้าวกันปลากับอะไรฝนตกไหมคะทำอะไรกันอยู่เขียนมาทักทายได้นะคะสวัสดีค่ะนะคะพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะที่ครูหนิงเห็นตอนนี้ครูหนิงเห็นสวัสดีค่ะพี่มาริสานะคะวันนี้โชคดีวันนี้เงินเข้าขายของดีขายของเกลี้ยงหมดสต็อกเลยนะคะเจอแต่คนรักจริงเจอแต่คนจริงใจเจอแต่เรื่องราวที่โชคดีสมหวังทุกอย่างนะคะเดี๋ยวครูหนิงขอแชร์ก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง วันนี้ก็แบบรีบเร่งแบบมา คือมากที่สุดนะคะก็มาเวลาประมาณนี้เนาะก็นะคะเข้านะคะ หัวข้อกันเลยนะคะครูหนิงก็พูดถึงหัวข้อไปบ้างแล้วเนาะกับเมื่อสักครู่นี้นะคะวันนี้นะคะสามเคล็ดลับเติมกำลังใจมีความสุขพบแต่เรื่องดีนะคะเติมกำลังใจนะคะเติมกำลังใจนะขาดกำลังขาดคำว่าใจไปนะคะเดี๋ยวขอแก้แป๊บหนึ่ง ขอเพิ่ม เติมกำลังใจนะคะมีความสุขพบแต่เรื่องดีนะคะไลฟ์ประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะข้อที่หนึ่งวันนี้โชคดีวันนี้มีความสุขนะคะข้อที่สองวันนี้มีความสุขข้อที่สามเราทำได้ทุกอย่างผ่านสบายนะคะเราก็พูดกันทุกวันนะความโชคดีความสุขกำลังใจนะคะเพราะว่าเราต้องใช้เขาทุกวันนะคะเราต้องมีทุกวันเราต้องสร้างให้มันเกิดขึ้นทุกวันนะคะจะสร้างวันไหนนะคะจะทำวันไหนดีวันนี้ล่ะค่ะนะคะวันนี้นะคะอย่าเพิ่งไปคิดถึงวันพรุ่งนี้นะคะอย่าเพิ่งไปคิดถึงนะคะอ่าห้าปีนะอีกสิบปีนะคะเอาวันนี้ก่อนนะคะวันนี้ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้มันดีเองนะคะแล้วก็วันนี้มันมีวันเดียวนะคะเราก็ไม่ควรที่จะประมาทนะคะว่าวันพรุ่งนี้นะคะมันมีอยู่จริงครูหนิงก็ไม่เชื่อนะคะว่าวันพรุ่งนี้จะมีอยู่จริงหรือเปล่านะคะเพราะว่าเรานะคะไม่สามารถที่จะส่องดูอนาคตของเราได้นะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะคนที่ไม่ประมาทก็คือคนที่นะตระหนักเห็นความสำคัญของเวลาเนาะว่าเราอยากทำอะไรให้มันเกิดขึ้นเราอยากบอกรักใครไหมเราอยากขอบคุณใครไหมเราอยากขอโทษใครเราอยากให้อภัยใครหรือเปล่านะคะวันนี้ก็ต้องให้อภัยตัวเองนะคะวันนี้วันโชคดีวันนี้วันดีนะคะเริ่มต้นนะคะวันนี้เราเริ่มต้นใหม่ทุกวันนะคะวันนี้คือวันเริ่มต้นใหม่นะคะไม่ต้องรอถึงวันพรุ่งนี้นะคะเริ่มต้นในวันนี้เลยอยากทำอะไรรีบทำนะคะอยากทำอะไรเป็นนะคะถ้าทำไม่เป็นก็หาความรู้นะคะเตรียมแผนเตรียมวางแผนมันคิดดีไม่ได้มันยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะคะมันทุกข์ใจเหลือเกินมันขุ่นมัวมัวเหลือเกินนะคะมันไม่สบายใจเหลือเกินนะคะวางไว้นะคะกับเรื่องไม่สบายใจบอกตัวเองต้องเอาชนะตัวเองให้ได้นะคะ ไปทำอะไรก็ได้ที่มันไม่เกี่ยวข้องกับความทุกข์ความเศร้าความกังวลใจที่คุณมีอยู่นะคะต้องทำมันตรงกันข้ามคือฝึกบ่อยๆครั้งแรกมันจะยากนะคะคือเราต้องรีบลุกออกจากที่ทุกข์ไม่สบายใจไปทำอะไรที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเองต่อสุขภาพนะคะต่อสิ่งแวดล้อมต่อบ้านของเรานะคะจัดบ้านไหมทำความสะอาดบ้านไหมไปไหนไม่ได้เนาะ ทำอะไรที่เราจะมีความสุขทำกับข้าวกินทำอาหารกินทำขนมกินนะคะอ่านหนังสือดูหนังดูซีรีส์นะคะทำไปทำมานะคะวันหนึ่งเราจะแบบโหยมันทำไมผ่านไปเร็วเหลือเกินเพราะเราให้พลังงานกับความสุขใช่ไหมคะเราให้พลังงานกับสิ่งที่เราต้องการอยากให้มันเกิดขึ้นนะคะเราอยากรู้อะไรแล้วก็แบ่งเวลาเราอยากทำอะไรที่มีประโยชน์เราก็ต้องจัดสรรเวลามีระเบียบวินัยนะคะมีระเบียบวินัยในการทำสิ่งที่ดีได้สิ่งที่ดีแน่นอนนะคะตื่นมาเราจะทำอะไรนะจะไปทำงานกี่โมงต้องกินข้าวกี่โมงใช่ไหมคะชั่วโมงถัดไปจะทำอะไรนะมีเวลาออกกำลังกายกี่โมงนะคะต้องคือต้องจัดสรรเวลานะคะคุณอย่าคิดว่าเฮ้ยนะคะเราต้องหาเงินหาเงินหาเงินเราไม่ต้องไปออกกำลังกายหรอกเราไม่ดูแลสุขภาพหรอกนู่นนี่นั่นนะคะครูหนิงคิดว่านะคุณควรนะคิดเพิ่มใหม่นะคะคือต้องมีกิจกรรมในการออกกำลังกายทุกวันไม่ว่าจะเป็นนะคะการเดินการแกว่งแขนการทำงานบ้านการลุกเดินบ่อยๆนะคะ มันก็เท่ากับการออกกำลังกายแล้วหรือว่าใครจะอยากแบบเออออกกำลังกายจริงๆจังๆก็หากิจกรรมที่คุณชอบนะที่ถูกจริตกับคุณแต่ละคนนะคะมีจริตที่ไม่เหมือนกันเนาะนะคะครูหนิงก็ชอบในการฝึกโยคะเพราะว่ามันง่ายนะคะอยู่ที่บ้านนะคะ save ตัวเองนะ save ร่างกายเนาะก็ทำได้มีเสื่อนะคะหรือไม่มีเสื่อก็ได้แต่ถ้ามีเสื่อโยคะมันก็จะดีหน่อยมันก็จะช่วยนะคะ save ช่วยป้องกันการบาดเจ็บของเราได้นะคะหัวเข่าจะได้ไม่ด้านนะคะขนาดครูหนิงมีเสื่อหัวเข่าครูหนิงก็ยังด้านเลยนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเนาะเราก็ต้องดูแลค่ะอย่าไปดูข่าวลบๆอย่าไปดูเรื่องอะไรที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเวลาคุยกันก็เอาเป็นเรื่องที่มันจะสร้างสรรค์เป็นเรื่องดอกไม้บานเป็นเรื่องนะคะความงดงามความสุขมันฝืนแหละรู้นะคะมันอยากพูดแหละนะคะในสิ่งที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันเนี้ยมันอยากพูดแต่คุณต้องอดไว้นะคะกั้นไว้ไม่พูดนะคะไม่พูดเพราะว่าเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นใช่ไหมคะพูดในสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นพูดถึงเรื่องความสุขพูดถึงเรื่องประโยชน์ของน้ำเปล่าพูดถึงเรื่องนะประโยชน์ของการนะคะการมีความสุขมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอะไรก็ว่าไปมีเรื่องให้คุยกันเยอะแยะนะคะเรื่องที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นอย่าให้พลังงานนะคะอย่าให้พลังงานเพราะเวลาของเรามันมีค่านะคะมียี่สิบสี่ชั่วโมงแค่วันนี้วันเดียวนะคะมีวันนี้วันเดียวนะคะวันนี้มีวันเดียวนะคะคุณจะมาชมย้อนหลังวันนี้ก็มีวันเดียวนะคะวันคุณมาชมย้อนหลังคุณหนิงคุณหนิงอาจจะไม่อยู่แล้วก็เป็นได้นะคะก็ไม่ประมาทค่ะครูหนิงก็คือเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะก็คือ ก็คือเมื่อเรามีวิกฤตเราเราได้เห็นคุณค่าของชีวิตเราอ่าเขาเรียกว่ามีอะไรมาเหตุเตือนมาหลายครั้งนะคะคุณหนิงก็ไปบริจาคร่างกายแล้วเรียบร้อยนะคะเมื่อเมื่อปีที่แล้วไหม ปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วใช่ไหมคะพี่ปุ้ยที่เราไปที่ มหาวิทยาลัยนะคะนเรศวรนะที่คณะแพทยศาสตร์นะคะคุณหนิงก็คือเขตภาคเหนือตอนล่างเนาะจะไปที่นั่นนะคะแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะคะคุณหนิงก็ไปบริจาคร่างกายแล้วเรียบร้อยนะคะบริจาคอวัยวะก่อนหน้านั้นแล้วนะคะอะไรที่มันจะเป็นประโยชน์เนาะเราไม่รู้ว่านะคะเราถ้าถ้ามีโอกาสนะคะ เขาเรียกว่าจากไปอย่างงดงามเนี่ยร่างกายเราก็จะเป็นประโยชน์นะคะแต่ก็ไม่รู้นะคะก็พยายามทำในสิ่งที่ดีมากที่สุดทำบุญให้มากที่สุดนะคะให้แบ่งปันมากที่สุดนะคะอะไรที่เรามีนะคะไม่ต้องรอนะคะว่าต้องมีมากกว่าต้องมีเยอะกว่าต้องมีเยอะก่อนนะคะถึงจะให้นะคะมีน้ำใจมีคำอวยพรดีๆมีคำพูดดีๆให้กำลังใจกันเราก็ทำนะคะใครมีคุณพ่อคุณแม่นะคะยังไม่มีอะไรให้นะคะ ให้ความรักให้ความห่วงใยให้ความใส่ใจโทรไปถามสารทุกข์สุขดิบคุยแต่เรื่องงดงามนะคะคุยแต่เรื่องของความสุขคุยแต่เรื่องที่มันจะเป็นไปได้นะคะเรื่องอะไรที่มันเป็นความทุกข์อย่าเพิ่งอย่าแบบเออขอไม่พูดเรื่องนี้ได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะฟังแล้วมันหดหู่อะไรแบบนี้เนาะเราก็จะมีคำพูดที่แบบมันมันมันซอฟต์ๆหน่อยมันนะคะมันอ่างดงามหน่อยนะคะ ก็พูดในสิ่งที่ที่ดีนะคะพยายามทำบ่อยๆนะคะ <coughs> คุณหญิงก็นี่แหละค่ะ <coughs> ก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่นะคะก็ไม่ประมาทนะคะคุณหญิงก็เมื่อเมื่อวานนี้คุณแม่ก็ได้รับของขวัญนะคะกล่องของขวัญที่คุณหญิงส่งไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะคือแบบเออก็นะคะช้ากว่าปกตินะคะปกติก็จะถึงประมาณวันจันทร์น่ะนะคะก็อันนี้ถึงวันนะคะวันอังคารน่าจะคนใช้บริการเยอะเนาะในการขนส่งในการส่งของอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณหญิงก็ไม่รอค่ะสะสมนะคะจนจนเต็มกล่องนะคะแล้วก็ส่งไปนะคะนะคะมีทุกอย่างค่ะส่งความรักส่งความห่วงใยนะคะส่งของกินของใช้ส่งอาหารนะคะบำรุงร่างกายบำรุงสมองไปด้วยนะคะบำรุงสมองก็เป็นหนังสือเนาะแล้วก็นะคะเป็นวิตามินเป็นยาสามัญประจำบ้านเป็น ขนมเค้กนะคะคุณหญิงก็ส่งเค้กกล้วยหอมนะคะ สุดคลีนนะคะไปนะคะ ไปให้ก็โชคดียังยังทานได้อยู่นะคะก็คุณแม่ก็แบ่งปันนะแจกจ่ายญาตินะคะคุณยายบ้างนะคะญาติมิตรนะคะก็นะคะคือไม่ไม่รอค่ะคุณหญิงมีเท่ามีมีปริมาณน้อยก็ส่งปริมาณน้อยเนาะเราไม่ได้แบบร่ำรวยเป็นแบบโหมหาเศรษฐีแต่ว่าเราก็ร่ำรวยในแบบของเรานะคะแน่นอนเราพอได้นะคะเราพอได้นะคะเราพอใจได้นะคะเราเห็นคุณค่านะคะของเวลาเห็นคุณค่าของสิ่งของเนี่ยนะคะเราก็บริหารจัดสรรให้มันสมดุลนะคะนี่แหละค่ะคุณหญิงว่าคือความร่ำรวยเนาะคือความร่ำรวยจริงๆนะคะไม่ต้องไม่ได้อยู่กับจำนวนจำนวนเงินนะคะไม่ได้อยู่กับจำนวนสิ่งของแต่มันอยู่ที่ใจนะคะที่มันที่มันล้นจนจนเป็นการให้การแบ่งปันเนาะ ครูหนิงก็ให้นะคะคือหนึ่งคือไม่รอค่ะก็ไม่รู้ว่าเราจะนะคะครูหนิงจะไปเมื่อไหร่นะคะก็ไม่อยากรอนะคะช่วยอะไรนะคุณพ่อคุณแม่ได้ก็ช่วยนะคุณคุณพ่อครูหนิงไม่ได้อยู่แล้วเนาะคุณพ่อครูหนิงน่าจะอยู่บนสวรรค์นะคะหรือไปไหนเราก็ไม่รู้นะคะ จากนะคะจากกันตายแล้วนะคะส่วนคนที่จากกันเป็นนะคะหรือว่าอยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็ให้เวลาให้ความสำคัญนะคะให้ความสุขให้อะไรในสิ่งที่เรามีนะให้แก่กันนะคะอันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะต่อไปในข้อที่สองค่ะวันนี้มีความสุขนะคะไม่ต้องรอว่าวันไหนตอนนี้เลยมีความสุขลองยิ้มดูสิคะยิ้มแล้วคุณนะจะรู้สึกว่าหูหัวหน้าคุณคะสดชื่นแจ่มใสสุขภาพดีขึ้นมาเลยนะยิ้มช่วยกันปรับเปลี่ยนพลังงานให้มันดีขึ้นนะคะลองยิ้มดูสิคะวันนี้ยิ้มเล็กยิ้มน้อยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะคะโชคดีเงินเข้าสมหวังทุกสิ่งนะคะทุกอย่างราบรื่นนะคะเจอสิ่งที่ดีนะคะต่อไปข้อที่สามค่ะเราทำได้ทุกอย่างผ่านสบายนะคะตั้งแต่ข้อแรกข้อที่สองนะคะเราทำได้ทุกอย่างผ่านสบายนะคะไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะคะเราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะเราต้องเติมกำลังใจเราต้องเติมความสุขนะคะเราต้องเติมพลังงานที่ดีนะคะเราทำได้ค่ะถ้าเราคิดนะคะว่าเราทำไม่ได้เราก็ทำไม่ได้ทำไมถึงทำยากเหลือเกินเนี่ยนะคะความสุขเนี่ยนะคะ ลองคิดให้มันง่ายนะคะลองคิดให้มันง่ายแล้วอยากมีความสุขจะทำยังไงดีไม่มีความสุขนะคะเอาเป็นว่านะคะไม่ต้องทำอะไรนะคะ ให้ นะคะให้แบ่งปันนะคะอะไรที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะคะคือทำอะไรได้เขียนข้อความดีๆหน้าเฟซขอให้โชคดีขอให้เงินเข้านะคะขอให้ทุกอย่างผ่านสบายขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้ทุกคนค้นพบความสุขของตัวเองนะคะขอให้ เจอแต่สิ่งที่ดีนะคะอะไรก็ว่าไปที่เราทำได้นะคะคือต้องเป็นผู้ให้ก่อนนะคะเดี๋ยวความสุขเดี๋ยวความโชคดีเดี๋ยวสิ่งที่ดีตามมาเองนะคะคือเราต้องเราต้องรู้จักนะคะกลยุทธ์นะคะเราต้องรู้จักนะ อ่าเขาเรียกว่า ศิลปะในการใช้ชีวิตนะคะอยากมีก็ต้องให้ก่อนอยากมีความรักอยากนะคะมีโชคดีนะคะอยากร่ำรวยนะคะอยากประสบความสำเร็จก็ต้องให้ก่อนให้วัตถุทานธรรมทานอภัยทานในสิ่งที่เราสามารถทำได้นะคะค่อยๆฝึกค่อยๆขัดเกลานะคะแล้วโชคดีนะคะก็ก็ค่อยๆทยอยเข้ามาหาเราเช่นเดียวกันนะคะยิ่งทำมากนะคะความโชคดีก็เกิดขึ้นกับเรามากเช่นเดียวกันนะคะโอเคค่ะวันนี้นะคะก็นะคะ ครูหนิงต้องลากันไปแล้วเนาะนะคะแล้วใครที่อยากถามอะไรนะคะมีคำถามอะไรเขียนไว้ได้นะคะเดี๋ยวครูหนิงมาอ่านนะคะเดี๋ยวครูหนิงมาตอบในวันพรุ่งนี้นะคะนะคะถ้าความรู้ไหนนะที่ไม่รู้เดี๋ยวไปหาความรู้มาให้นะคะวันนี้ขอให้นะอยู่ในพลังงานที่ดีพลังงานแห่งความสุขนะคะอยู่ในนะคะความความดีทำในสิ่งที่ดีให้มากที่สุดนะคะ ทำในสิ่งที่ดีให้มากที่สุด ทำตามหน้าที่ ทำภาระหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะ หน้าที่ในการดูแลตัวเองนะคะ หน้าที่ให้ความสุขให้ความแข็งแรง หน้าที่ในการทำงานนะคะ ก็ทำให้เต็มที่เต็มความสามารถนะคะ เขาจ้าง หมื่นห้าพัน ทำไปเลยนะคะ ห้าหมื่น นะคะ ก็คือเต็มที่อะค่ะ คนที่ทำอะไรเต็มที่มันไม่ได้อะไร มันไม่ได้เสียอะไรหรอกค่ะนะคือจะได้อะไรนะที่คุณไม่เคยได้นะคะ ยิ่งมีน้ำใจไมตรียิ่งได้นะคะ เขาเรียกว่า ผลิตผลงานนะคะ หรือว่าได้นะคะ สร้างสรรค์นะคะ ได้เพิ่มเติมความรู้ในด้านต่างๆเนี่ย มันมีความโชคดีนะคะ ตามมาเองนะคะ เผลอๆนะคะ คุณทำ คุณมีเงินเดือน หมื่นห้าพัน เนี่ย คุณทำไป ห้าหมื่น นะคะ ที่ ที่เนี่ย เขาให้คุณนะคะ หมื่นห้าพัน ใช่ไหมคะ คุณจะได้ที่อื่น หรือว่าคุณจะเจอที่ที่ มีที่ที่เหมาะสมสำหรับคุณนะคะ ที่แบบว่าคือที่ตรงเนี้ยจ่ายไม่ได้ละนะคะ แต่ว่ามีที่ใหม่ที่จ่ายได้นะ มีที่ที่ที่อื่นที่ให้ได้นะคะ ที่มันที่มันตรงกับความสามารถความเต็มที่นะคะ ความดีของคุณนั่นเองนะคะ ครูหนิงเป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะคะ นอกจากเราไม่ทำ นอกจากเราจะไม่อยากได้ นอกจากเราจะไม่นะคะมีความขยันนะคะ ไม่อดทน ไม่เพียรพยายามนะคะ สิ่งไหนก็เป็นไปได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ถ้ามี ความสุข ถ้ามีกำลังใจนะคะ ถ้ามีพลังงานที่ดีๆที่อยู่ในตัวเรา คิดดี พูดดี ทำความดีได้ดีแน่นอนนะคะ คิดดี พูดดี ทำดีได้สิ่งที่ดีแน่นอน เติมความสุข เติมกำลังใจนะคะ เจอสิ่งที่ดีแน่นอนนะคะ พบแต่สิ่งที่ดีแน่นอน เพราะว่าคุณเป็นคนดี คู่ควรกับสิ่งที่ดีเสมอนะคะ ไม่มีอะไรที่ไม่คู่ควรสำหรับคุณหรอกค่ะ นะคะ สิ่งที่ดีคู่ควรกับคุณนะคะ วันนี้เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ มีรอยยิ้มนะคะ คือนะคะ มีความสวย มีความหล่อนะคะ เหมือนกับเวลา เวลาที่เราจะไปสมัครงาน หรือว่าเวลาเราจะไปเที่ยวไปทำบุญนะคะ หรือไปขึ้นนะคะ รางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย หรือไปรับโอนมรดกนะคะ หรือไปที่ไหนที่คุณแบบ หรือต้องเตรียมตัวให้พร้อม ต้องสวยนะ ต้องดูดี ต้องสุขภาพดี ต้องแข็งแรง ต้องนะยิ้มแย้มแจ่มใส ต้องพูดสิ่งที่ดี เอาแบบนั้นเลยนะคะ เอาแบบนั้นเลยนะคะ อยู่บ้านก็สวย อยู่บ้านก็หล่อนะคะ ไปทำงานก็สวยก็หล่อนะคะ มีกำลัง มีเขาเรียกว่ามีความสุขแบ่งปันความสุขแบ่งปันกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ทำให้นะคะ สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรานะคะ เขามีความสุข เขาโชคดีที่มีคุณนะคะ เขาโชคดีที่มีคุณ เขาโชคดีที่มีคุณเป็นสิ่งแวดล้อมที่งดงามนะคะ เราก็โปรยปลายพลังงานที่ดีนะคะ เราเจอสิ่งไหนที่ไม่ดีไม่ชอบใจไม่พอใจนะคะ เราก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ให้พลังงานกับสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้น มีเป้าหมายมีความฝันทำให้เต็มที่นะคะ ชีวิตของเราทำให้เต็มที่มีความสุขให้มากๆนะคะ วันนี้ครูหนิงลาไปแล้วนะคะ เราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้มาแบบรวดเร็วนะคะ กระชับฉับไวนะ ลองไปปรับใช้ดูนะคะ ถ้าชอบหัวข้อในเรื่องนี้นะคะ ลองไปปรับใช้ดู ชอบเรื่องไหนก็หยิบไปนะคะ ไม่ชอบเรื่องไหนก็เอาฝากไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะ วันนี้ก็นะขอให้ทุกท่านนะ พี่ๆน้องๆทุกท่านโชคดีมีความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนา ขอให้ค้นพบความสุขของตัวเอง ขอให้ได้ทำในสิ่งที่ดีนะคะ ที่จะเป็นชีวิตที่เป็นพลังสิริมงคลนะคะ คุณทำในสิ่งที่ดี คุณได้สิ่งที่ดีนะคะ คุณอยากให้สิ่งไหนมันเกิดขึ้นคุณก็ต้องสร้างเหตุนะคะ เป็นผู้ให้เป็นผู้แบ่งปันนะคะ คุณก็จะได้รับเองนะคะ แล้วก็ ใครที่ชอบหัวข้อในเรื่องนี้อยากสนับสนุนสื่อเป็นกำลังใจให้ครูหนิงผลิตผลงานต่อไป ก็สามารถสนับสนุนมาได้นะคะ ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด สี่ แปด แปด นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด สี่ แปด แปด ธนาคารกสิกรไทย ใครอยากเลี้ยงขนมอยากเลี้ยงเค้กวันเกิดครูหนิงย้อนหลังนะคะ อยากสนับสนุนสื่อเป็นกำลังใจให้ครูหนิงผลิตผลงานต่อไปก็สามารถสนับสนุนมาได้นะคะ ครูหนิงยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ทุกสกุลนะคะ มากน้อยครูหนิงไม่ไม่มีจำกัดนะคะ อยากให้เท่าไหร่ให้มาได้เลยนะคะ แล้วก็จะสั่งชาขิงขิงผงก็ยังสั่งมาได้อยู่นะคะ ยังมีอยู่นะคะ คือขิงยังมีอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้า วันไหนที่ไม่มีก็คือวันนั้นนะเนาะ <laughs> วันนี้มีก็สั่งมาได้ พรีออเดอร์ สามถึงห้า วันนะคะ เอาไว้ไปเดี๋ยวอาทิตย์หน้าใช่ไหมคะ วันที่ ยี่สิบห้า เป็นวันเข้าพรรษาวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาก็สั่งไปทำบุญได้นะคะ สั่งนะคะจองไว้ล่วงหน้าเนาะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะในการทำแต่ละครั้งนะคะ ก็ใครอยากได้ของดีของอร่อยนะคะ สุขภาพดีนะคะ เป็นมงคลนะคะต่อนะคะตัวเองแล้วก็ต่อผู้อื่นก็นะคะสั่งจองมาได้นะคะ ขอบคุณทุกการทุกความรักทุกการสนับสนุนทุกการส่งเสริมนะคะ ทุกการกดสติกเกอร์ กดไลค์กดคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ ครูหนิงวราภรณ์ บัวภาสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ส่งความรักส่งกำลังใจนะคะ ไม่มีใครให้กำลังใจคุณ ครูหนิงให้กำลังใจคุณอยู่ตรงนี้ทุกวัน ไม่มีใครรักคุณ ครูหนิงรักคุณนะคะ ครูหนิงเป็นกำลังใจให้คุณ เราจะสู้ เราจะผ่านเรื่องราวที่นะคะ ทั้งดีทั้งไม่ดีไปด้วยกันนะคะ เราต้องสู้นะคะ ทำในสิ่งที่ดีนะคะ พูดในสิ่งที่ดี ทำ คิดในสิ่งที่ดีนะคะ สิ่งนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ